สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูงานปั้นสวยๆนะครับ ผมโดยช่างไข่นะครับ เป็นช่างที่มีฝีมือนะครับ ตรงนี้เป็น ป้ายนะครับของสวนน้ำเมืองใหม่การ์เด้นอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ที่นี่เปิดเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเล่นน้ำนะพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ ผม มาพักผ่อนมีอาหารอร่อยๆให้บริการมีกาแฟมีหลากหลายเลยครับ ผมมาชมได้เลยครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ป้ายตอนนี้เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ แต่ข้างในสามารถที่จะมาเล่นน้ำได้แล้วครับ ผมเปิดให้บริการแล้วนะครับ นี่ครับความสวยงามครับผมอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ ผมเป็นจุดเช็คอินนะครับของนะครับที่นี่เลยอย่างดีเลยครับ ผมสวยงามมากนะครับ ดูปลานะครับสวยงามมากนะครับ ผม ที่นี่ก็จะเป็นแห่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมที่มีทะเลนะครับเล่นน้ำแบบทะเลนะครับ ผมสวยงามมากนะบรรยากาศดีมากข้างในนะครับ ผม ถ้าใครตามไม่ทันนะครับ มีคลิปก่อนหน้านั้น สามารถไปดูได้นะครับ ส่วนคลิปนี้จะพามาดูงานสวยๆนะครับผมงานช่างฝีมือนะครับ ช่างคนนี้ก็ได้ไปออกรายการ Workpoint มาแล้วครับผมรายการซูเปอร์เทนนะครับช่อง Workpoint นะครับ โดยช่างไข่นั่นเองครับผมช่างไข่ เนรมิตพระพิฆเนศนะครับ ดูครับสามารถช่างคนนี้นะครับ รับงานนะครับ ผมรับงานการ งานศิลปะทุกอย่างนะครับ สร้างงานปูนปั้นงานแบบนี้ครับผม ดูครับเก็บรายละเอียดได้สวยงามมากนะครับ เนี่ยปลาทะเลนะครับ เก็บสีเก็บอะไรได้สวยงามมากนะครับ ก็นะครับสามารถที่จะแวะมาเช็คอินมาพักผ่อน ได้นะครับ เมืองใหม่การ์เด้นอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ จุดเช็คอินนะครับแห่งใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าป้ายทำใหม่นะครับ ของอำเภอลำดวนนะครับ ผมนี่ฮะอำเภอลำดวนเราก็มีดีเหมือนกันนะครับ ผมสุรินทร์เรามีสถานที่ดีๆเยอะเลยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วครับ ผม มาพักผ่อนได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ผม ที่นี่เปิดทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาฉลามนะครับ ผม ปลาฉลามเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ผม เราได้ช่างมืออาชีพนะมาทำนะครับ มาจัดการมารีโนเวทหน่อยครับ ผม ทำให้สวยงามนะครับ ใครผ่านมาครับต้องตะลึงตึ้งๆนะครับ มองดูว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นหัวปลาฉลามนะโผล่ออกมานะครับทะลุออกมานะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนด้านในนี้ก็จะมีปลาหมึกนะครับ มีปลาหมึกมีเรือนะครับ มีเรือมีต้นไม้แบบมานั่งเรือถ่ายรูปนะครับ มีชิงช้านะครับ บรรยากาศดีกันเลยทีเดียวนะครับ ปลาหมึกตัวใหญ่เลยครับ ผมสูงนะครับ อาจจะเป็นปลาหมึกที่ตัวใหญ่ที่สุดในไทยก็ได้นะครับผมดูสูงนะครับความสูงสูงอยู่หลายเมตรอยู่ครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ผม ทำงานออกมาแล้วมันเด่นดีนะครับ มันเด่นดีนะครับ กับงานศิลปะตัวนี้นะครับ เนี่ย ว่ามันสามารถสื่อความหมายได้เยอะเลยนะครับ ดูข้างล่างก็จะเป็นต้นไม้นะครับ เนี่ยทำได้เหมือนนะครับทำได้สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับ นี่ฮะนี่ฮะพายเรือนะครับ นะสามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ สวยงามนะครับผมอาหารมีเยอะมากมายหลายหลายอย่างนะครับแต่เมนูอาหารที่แนะนำนะครับมีเมนูอาหารสลัดร้อนนะครับเป็นเมนูที่แบบกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับอร่อยนะครับ อร่อยนะครับ ดูข้างในนี้ก็จะมีปลานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับทาสีได้สวยนะครับทาได้สวยงามมากนะครับ เนี่ย ถ้าดูไกลๆเหมือนปลาตัวจริงเลยครับตัวใหญ่นะครับ ก็จะมีปลาเล็กมีน้อยมีปลาการังนะครับผมปลาการ์ตูนปลาการังครับเนี่ย สวยงามมากครับปลาการ์ตูนตัวนี้นะครับ เนี่ยอย่าลืมนะครับใครที่ผ่านไปมานะครับสามารถแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับผมเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็เรามีจุดเช็คอินที่ดีๆนะครับก็ผมก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าตรงไหนมีตรงไหนบ้างนะครับเผื่อที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้ใครสำหรับอยากมาเที่ยวนะครับวันนี้ก็จะแนะนำท่านผู้ชมเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ